เอาล่ะ มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามชีวิตที่น่าสงสารเป็นอย่างมากของคุณยายและหลานฝาแฝดวัยเพียงแค่ 7 ขวบเท่านั้นเอง ไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะคะ ต้องไปอาศัยระเบียงบ้านของคนอื่น เป็นที่อยู่ที่กินชีวิตแสนจะมืดมน หลังจากนี้ครอบครัวนี้จะเดินต่อไปอย่างไร ไปติดตามด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
สำเริงและหลานสาวฝาแฝดต้องอยู่เพียงลำพัง3คนยายหลาน ผู้เป็นตาได้แยกทางกับยายไปเมื่อหลายปีก่อน ผู้เป็นยายจึงต้องปากกัดตีนถีบเลี้ยงดูหลานทั้งสองด้วยความอดทน ยึดอาชีพเก็บของเก่าเลี้ยงชีพได้วันละร้อยครึ่งร้อย พอมีค่านมค่าขนมให้หลานฝาแฝดแต่ถ้าวันไหนป่วยไม่ได้ออกไปหาของเก่า วันนั้นก็ไม่มีรายได้ ต้องไปหยิบยืมของร้านค้า เพื่อมาหาข้าวหาน้ำมาให้หลานได้อิ่มท้อง หลานสาวฝาแฝดอยู่ในวัยกำลังโต อายุ7 ขวบ เรียนอยู่ชั้นป.1 โรงเรียนวัดตำหนักเหนือ พ่อกับแม่ต่างก็ไปมีครอบครัวใหม่ ทิ้งหลานทั้งสองให้ตนเลี้ยงดู ตั้งแต่ยังแบเบาะ
ก็นอนไม่ได้เลย เพราะมีทั้งงูทั้งตะขาบ น้ำต่อสองชั้นนะ ต่อเกือบถึงหลังคาก็ยังนอนไม่ได้ แล้วสะพานก็เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะ
ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาช่วงหน้าน้ำหลาก เพิงพักหลับนอนของสามยายหลาน ได้ประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างหนัก เนื่องจากอยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำได้เอ่อทะลักเข้าท่วมบ้าน จนไม่สามารถหลับนอนได้ จึงได้มาขออาศัยหลับนอนจากเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กัน ซึ่งเขาก็ให้ความเมตตาให้นอนระเบียงที่อยู่หน้าบ้านเป็นที่อาศัยหลับนอนชั่วคราว จนกว่าน้ำจะลดสุดแสนในชีวิตความน่าสงสารและน่ารักของเด็กหญิงฝาแฝดทั้งสองคนกำลังตกในที่นั่งลำบาก ผู้เป็นยายกำลังเดือดร้อนมาก เพราะหลานทั้งสองคนก็ยังเล็กเรียนอยู่แค่ชั้นป.1 เสื้อผ้านักเรียนอุปกรณ์การเรียนหนังสือก็ถูกน้ำท่วมจนเสียหายไปหมดยายก็ไม่มีตังมาซื้อทดแทน อยากวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือผู้มีจิตใจอันเป็นกุศลมากด้วยน้ำใจ ก็สามารถบริจาคมาให้กำลังใจยาย เป็นอนาคตให้เด็กฝาแฝดคู่นี้ ได้มีอนาคตที่สดใส มีที่เล่าเรียนมีการศึกษาสูงๆดั่งใจผู้เป็นยายขอความฝันที่มันยังลางเลือนให้คลายเคลือนเป็นความสุขที่สดใสสองฝาแฝดและยายยังรอกำลังใจขอฝันใฝ่ในฝันเท่านั้นพอและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ